Place Chicken Crossing Signs at Frenzy Fields or Kenjutsu Crossing เพื่อนๆจะต้องไปวางป้ายระวังไก่ข้ามถนนที่เมือง Frenzy Fields หรือว่า Kenjutsu Crossing ก็ได้นะคะ ส่วนตัวทรายตานี้จะไปที่ Kenjutsu ค่ะ แต่ว่าจะไม่ได้ลงที่ปราสาทใหญ่ เพราะว่ากลัวคนนะคะ จะไปลงที่เกาะกลางน้ำก่อนไปเอาดาบ เก็บดาบจากเกาะกลางแล้วนะคะ ก็ดูใน minimap ได้เลย หรือว่าถ้าเกิดกด track quest เนี่ย มันจะมีจุดบอกเลยค่ะ แบบชัดๆเลยว่าเนี่ย มันอยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวทรายจะไปเอาอันที่อยู่ล่างสุดของโซนนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็จะต้องข้าม zipline ไปนะ โห โชคดีได้ Aerialist เลย เห็นไหมคะ อันนี้จะอยู่ที่ถนน แต่ว่ามันจะแยกมาอยู่แค่อันเดียวค่ะ ป้ายก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ทำ quest มันจะเป็นใสๆ กด interact ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะคะ มันจะขึ้นป้ายให้ระวังน้องไก่ แล้วก็เดินขึ้นมาอีกนิดเดียวนะคะ มันจะมีอยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้เหมือนจะมีอยู่ 3-4 อันเลยค่ะ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องลงไปข้างล่างหรือเปล่า ไซไม่ชัวร์นะ หน้าตรงนี้มันมี 4 อันเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันมี 3 ใช่ไหมคะ แล้วก็ซ้ายๆบนๆอีกอันนึง เก็บครบแล้วค่ะ 4 อันผ่าน quest เลย